ออกจากนี้ไปไหนต่อครับ
สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยววัดพระธาตุเชิงเขานะครับผมจังหวัดสระบุรีครับ
เอ่อ ไปปากช่องครับ
เดินเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีบันไดทางเดินขึ้นไป ที่องค์พระธาตุนะครับ มีสวนหย่อมสวยสดงดงามครับ ร่มรื่นมากนะครับ จะเป็นบริเวณที่แวะกราบไหว้ทำบุญหลายๆจุด และจะมีเป็นบริเวณที่เป็นน้ำตกด้วยนะครับผม ตรงจุดนี้ก็จะกำลังก่อสร้างนะครับ จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อรวยนะครับ เดินขึ้นไปด้านบนครับ เราก็จะไปเจอพระธาตุองค์ใหญ่ด้านบน มีองค์พระประธานอยู่ด้านในนะครับ องค์ใหญ่สวยงามมากครับผม วิวด้านบนนะครับ เราสามารถมองเห็นตัวเมืองจังหวัดสระบุรีได้ทั่วถึงเลยนะครับผม สวยงามมากครับ เป็นจุดที่สามารถมองเห็นจังหวัดสระบุรีได้ ค่อนข้างจะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ พระธาตุแห่งนี้อยู่บริเวณตัวเมืองจังหวัดสระบุรีเลยนะครับผม อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ มาเที่ยวง่ายครับ แวะเข้ามาใกล้นิดเดียวครับผม บริเวณลานเจดีย์ด้านบนนะครับ สามารถที่จะเดินขึ้นมาได้นะครับ สองทางนะครับ ทางหนึ่งก็จะมีลิฟต์ด้วย อีกทางหนึ่งก็เดินเที่ยวชมตามจุดต่างๆขึ้นมาได้เลยนะครับ ด้านในก็จะมีจุดให้เช่าวัตถุมงคลนะครับ จะเป็นของอ่า เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ แล้วก็องค์พระประธานองค์ใหญ่ที่มีความสวยงามมากๆนะครับ ให้กราบไหว้สักการะกันด้วย ลานด้านบนกว้างครับ สวยงามครับ ซุ้มด้านล่างนะครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มของ องค์หลวงพ่อรวยนะครับ จำลองนะครับผม และด้านล่างองค์เจดีย์นะครับ จะมีถ้ำที่จะมีรูปปั้นพระพุทธรูปหลากหลายนะครับ ที่มีความสวยงามมากๆ ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมกราบไหว้สักการะแล้วก็ถ่ายรูปกันด้วย เดินลงมาด้านด้านล่างขององค์เจดีย์นะครับ จะมีทางเข้า ทางเข้ากับทางออกจะเป็นคนละทางกันนะครับผม พระพุทธรูปที่นี่ก็จะเป็นงานปั้นปูนปั้นนะครับ ที่มีการแกะสลักสวยงาม งานช่างถือว่า ทำได้ค่อนข้าง สวยงามมากๆจริงๆครับ ต้องมาเที่ยวชมกันเองนะครับผม อยู่ไม่ไกลกรุงเทพครับ มีจุดที่สามารถทำบุญถวายสังฆทานด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินขึ้นลงตรงจุดนี้นะครับ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะค่อนข้างจะลื่นนะครับผมใส่ถุงเท้าก็เดินด้วยความระมัดระวังด้วยครับ
ทำสวยด้วยตาโตปากเนาะ
มีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับผม